กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านศรีวิไลเนาะพี่น้อง เมืองอาจจะพังทอง แขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง ก็คือมีทางพ่อลุงคนหนึ่งเนาะ เพิ่นแนะนำมาว่ามีสองอ้ายน้องอยู่ในเฮือนหลังนี้แหละพี่น้อง เป็นครอบครัวที่ทุกข์ยาก พ่อแม่ก็ตายปะเบิดพี่น้องเนาะ อยู่กันสองพี่น้อง วันนี้เพิ่นก็ขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำซ้ำปลาเมียงก็บ่มีเนาะ ก็บ่เตียงได้มาเบิ่งก็สภาพก็เฮือนซานก็คือที่เห็นนี่แหละพี่น้อง คือที่พี่น้องเห็นนำกันอยู่ในตอนนี้เนาะ ทางหน้าบ่เตียงนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ารายละเอียดบ่เตียงยังบ่ได้เข้าไปถามว่าความเป็นไปเป็นมาอันชีวิตของเพิ่นนี่เป็นแนวใดพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปถามพร้อมๆกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่เตียงก็หากันมาฮอดพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดี โอ้ โดยโดย เฮือนเจ้าอยู่บ่นี่นะ
โดย
ป้า
ข้อยเอง
<laughs> ป้าผู้ มันช่วงสิลง <laughs> ขึ้นได้บ่ฮักบ่นี่ฮะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ <laughs> เล่นเสียวแท้มัน ขออนุญาตนี่ไม้นี่
โดย
อันเจ้าชื่อหยังเนาะสาว
ชื่อแดง
ชื่อแดง อายุจักปีเด้อ
27 ปี
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียวเด้เนาะมึงนี่ เอียะ โอ้ โอ้ เนาะ 27 ปี
โดย
โดย โดย โดย อ๋อ เจ้าเป็นคนอยู่ในบ้านนี่บ่
แม่นแล้วจ้ะ
เออ คือว่าอยู่กับอันกับสองพี่น้องใช่ฉัน เจ้าเป็น
ข้อยเป็นน้อง
เจ้าเป็นน้องอยู่กับอ้ายบ่
โดย
พ่อแม่เจ้าไปไสเนาะ
อีพ่ออีแม่เสียแล้ว ยังเหลือแต่ป้ากับลุง
เสียบ่แล
โดย
อ๋อ ตอนเจ้าอยู่ที่นี่ก็ดินป้าดินลุงบ่นี่น่ะ
โดย
อ๋อ โดย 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 ไผปลูกให้เฮือนซานเจ้านี่ฮะ
อ้ายปลุกกับป้ามาปลุกให้
เทพบังอยู่บังนอน นอนนี่
บ่ อันนี้อ้ายนอน ข้อยนอนอยู่ข้างใน
อ้ายนอนอยู่นี่
โดย
อันเจ้าน่ะนอนอยู่ข้างในนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย คือว่า <laughs> พี่น้อง <laughs> ไม้จิก หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่นี่น่ะ
โดยลงไปเฮ็ดข้างล่าง
หม้อ อ๋อ พี่น้องเอ้ย โดย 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 จะมาอยู่แต่เหิงแล้วอยู่นี่น่ะ
อยู่นี่ก็เข้าปีแล้ว
แต่ก่อนอยู่ไสซะ
อยู่เฮือนแม่
อยู่เฮือนแม่
โดย
แม่ตายแต่เฮิงแล้วบ่
ตายตั้งแต่หนูยังน้อยพุ่น
เอาแล้วบัดนี้ว่าอยู่เฮือนแม่น่ะแม่ไสซะ
อันนี้แม่ป้า
เอออยู่เฮือนแม่ป้า
โดย
บัดนี้เป็นหยังจังบ่อยู่เฮือนแม่ป้าคือได้มาอยู่นี่
คนมันหลายเด้
คนหลายแล้ว
โดย
แล้วก็เลยออกมาอยู่นี่บ่
โดย
อันนี้ก็เป็นดินของป้าบ่นี่
อันนี้เป็นดินของป้า
อ๋อแสดงว่าเจ้าน่ะบ่ได้มีหยัง
บ่มีหยังเลย
บัดอันดินของพ่อแม่เจ้าได้ซะเพิ่นบ่ได้มีบ่
ยังบ่ทันได้ไปอันนี้จักเขาสิให้หรือบ่ก็บ่ฮู้สงสัยเขาบ่ได้ให้ดอก
เอ้าคือว่าจังซั่น
พ่อแม่เสียไปก็ได้แต่ควายตัวเดียวเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ขายไปแล้วโดย
อ๋อแล้วบ่มีหยังบัดนี้
โดย
แต่บัดอันเจ้าขอโทษเด้อเจ้าหาหยังใช้กินแต่ละมื้อนี่เห็นอยู่แบบใดนี่อยู่กินแบบใด
ก็ ขุดมันกิโลขายแต่ก่อนก็ได้
เออๆๆ
พอได้เงินใช้
เออเดี๋ยวนี้เด้
เกี่ยวข้าวคุมื้อนี้ก็
เดี๋ยวนี้เกี่ยวข้าวบ่
โดย
โอ้เพิ่นจ้างมื้อเท่าใดเกี่ยวข้าวอยู่
บ่ถ้าไปเกี่ยวข้าวรับจ้างก็จ้างวันละ50,000บ่ได้ไปมื้อนี้ก็ได้
ถ้ามื้อได้ไปเห็นบ่
โดย
เพิ่นจ้างมื้อละ50ข้าวน้ำก็ซื้อเอาบ่ซื้อกินบ่เดี๋ยวนี้หรือว่า
มีอ้ายคนหนึ่งเรามาซอย เราเคยมาซอยอยู่ ข้าวสอบหนึ่งข้าวซองครึ่งกระสอบแล้วก็ปลากระป๋อง แล้วก็มาม่า2แพ็ค
อ๋อๆๆๆแล้วมีคนเคยมาช่วยอยู่โดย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 แล้วบัดนี้สมมุติว่าอันตั้งแต่อันน่ะผู้เพิ่นท่านมีผู้เอาให้น่ะเจ้าหาเอามาใช้กินข้าว
ฮะ ตอนนั้นก็ซื้อกินตอนนั้นก็ได้
ซื้อเอาบ่
ทีละหน่อยไปขุดมันกิโล10,000 5,000มาซี้นะหนูซื้อกินก็มีป้าคนหนึ่งเอาให้หนู
โดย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 อันขอโทษนะเจ้าเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่นี่
ไปเคยไปบ่เคยไปดอก
บ่เคยไปอ๋อคือเว้าออกแนวไทยใช่เหรอคือว่าหนู
โดย
<laughs> อ๋อบ่ได้เคยไปบ่
โดย
อ๋อโดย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 ขอโทษเด้ออันอ้ายเจ้าอายุจักปี
จักปีหนูก็บ่รู้ตอนนี้27บ่แม่นแล้ว30แล้วบ่30กว่าแล้วบ่
เจ้าน่ะ27
โดย
แต่อ้ายเจ้าอย่างน้อยมีแหละ29 30เนาะ
โดยประมาณ30
แต่ว่ายังบ่ได้มีครอบมีครัวบ่เจ้า
บ่มี
อ๋อโดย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 อ้ายเจ้าก็บ่มี
โดย
บ่ได้มีเพิ่นก็บ่ได้มีเมียบ่
บ่มี
อ๋อ
แต่แรกมีเมียแล้วเคยมีลูกแล้ว
อ้าว
แต่เขาถิ่มกัน
บัดนี้ถิ่มกันแล้วก็มาอยู่นำกันนี่
โดย
อ๋อบัดนี้เพิ่นมื้อนี้เพิ่นไปไสนะอ้ายเจ้า
ไปจักไปไสไปสองมื้อเลยได้
ไปสองมื้อเลยอ๋อโดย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 นอนอยู่นี่ถ้าเพิ่นมาฮะ
โดย
<laughs> พี่น้อง เวลาตื่นมา <laughs> หัวลงนี่ก็บ่แฮงอันนี้เนาะ อ๋อไม้กระพากอันนี้ซับบ่ใช่พระแม่พระบ้านแถวนี้บ่นี่ ไผเฮ็ดช่อยในเฮือนนั่น
มีป้าแล้วก็มี ญาติอีกคนบ่แม่นญาติดอกญาติห่างๆบ้านแหละเพิ่นมาเฮ็ดช่อย
พี่น้องกันนี่บ่เพิ่นมา
บ่แม่นพี่น้อง
เฮ็ดช่อยบ่
โดยเฮ็ดช่อยหรือจ้างก็บ่รู้
อ๋อจักมื้ออันนี้น่ะจักมื้อเฮ็ดแล้ว
2-3มื้อนี่แหละแล้วก็อีพ่อเรามาเฮ็ดให้
เอ อ
พ่อลุงอะ
เออ พ่อลุงนะ
โดย
เจ้าก็เฮ็ดช่อยนำกันบ่นี่
โดย
โอ้บัดไม้กระพากอันนี้ไผเป็นคนซับให้
อันนี้บ่อันนี้ป้ากับอีแม่แล้วก็อ้าย
แม่น อืม ไม้นี่ก็ไปตัดออกมาแต่โคกพู้นแหล้วนี่เนาะ แม่นบ่
โดย
อ๋อ โดย <laughs> บ่ฮู้ว่าไปโทรว่าฝนตกอันนี้
หัวนี่อันนั้นก็ยังหัวได้อ้ายเอ้ย
เออ
ว่าจะขึ้นมุงยันมันตึมลงมาเลยยันตาย
เออๆๆ <laughs> แล้วก็พี่น้องเอ้ย โอ้ยหนักหน่วงแฮงอีหลี มันบ่เป็นตาขึ้นดอกก็จะไปสร้างขึ้นได้นี่นะมันไม้น้อยๆนี่ คือจะขึ้นไปมุงก็หึ่มมาว่านี่ก็ปะโต้ชอดลงตารางพุ่นนี่เอาบ่อยู่ด้วยนี่ ห่างกันเก่งอยู่นี่ <laughs> โอ้ยเนาะ ว่าแท้นี่สร้างเฮ็ดแท้ ปาดโธ่ กิน
อยู่ไปในเฮ็ดจั่งใดเนาะ
มันบ่มีเนาะ
สองคนโดย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยังเนาะ
กินข้าวกับไตไก่
เออ
กับไตหมูนี่แหละ
โดย พี่น้องนี่เราก็ อ๋อพ่อแม่เจ้าตายปะตั้งแต่ยังน้อยบ่เจ้าว่า
โดย
จะอันจื้ออยู่บ่
ฮะ จำยังบ่ได้แล้วหลายปีแล้วตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่ย่างได้พู้น จักขวบตอนพ่อแม่หนูเสียนะพ่อบ่เห็นหน้าเลยได้
โอ้พ่อยังบ่เห็นเลย
โดย
บัดนี้อยู่นำป้ามาโดยตลอดบ่ป้าบ่เลี้ยงเจ้ามา
โดย
อืม โดย มีพี่น้องกันสองคนนี่บ่เจ้า
โดย พี่น้องอีกคนหนึ่งเราก็เอาเมียแล้ว
อันนั้นเป็นอ้ายหรือเป็นน้องเจ้า
อันน่ะอ้ายใหญ่เลย
อ้ายใหญ่เลย
โดย
อ๋อแสดงว่ามีอ้ายสองคนเจ้านี่เป็นน้องผู้หล่าบ่
โดย โดย
อ๋อเพิ่นเอาเมียอยู่บ้านใดนะ
ท่าวังทอง
อ๋ออยู่ท่าวังทองพุ่น อือๆๆๆ บัดนี้ก็เจ้าอัน ช่วงอ้ายคนนี้ที่เจ้า เอาเมียหั่นเจ้าอยู่กับไผติ
อยู่กับป้า
อ๋อเจ้าอยู่นำป้าพุ่น
โดย
โอ้บัดนี้มีไผแหน่อยู่เรือนป้าน่ะคือว่าหลายแท้
ก็มีลูกหลานเด้3คน4คน5คนพุ่นเด้
อืมบัดนี้มันก็
ข้างนอกก็นอนเต็มเลยถ้าเขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็นอนเต็มแล้ว
อ๋อ
ข้อยก็ได้เท่าใดได้หาสอบเองเฮ็ดนาช่วยลาวก็ได้
เพิ่นเอาให้หั้นบ่
โดย
อ๋อห้าชอบข้าวเปลือกนี่
โดย
มันก็บ่กุ้มแหล้วเนาะ
อือฮึ
กินได้จักเดือนห้าชอบ
อู้ ก็หลายอยู่ดอกก็เกือบปีดอก แต่กินนะ คนเดียวนี่ก็ยังบักได้นานหนึ่ง
ขนาดเจ้ากินคนเดียวบ่
โดย อ้ายบ่ค่อยอยู่เรือนนะ
อ้ายเจ้าบ่ค่อยอยู่เฮือน แต่ส่วนที่หลักๆนี่แม่นอ้ายเจ้าน่ะบ่ฮู้ว่าคือเพิ่นไปไสก็ไปแม่นบ่
ฮะ
เพิ่นไปตลอดบ่อ้ายเจ้าน่ะ
ไปเราบ่ค่อยอยู่เรือนดอก
แต่ว่าที่อันหลักๆนี่คือเจ้าอยู่เฮือนนี่แม่นเจ้าอยู่ผู้เดียวบ่นี่นะ
โดย โดย
บัดน้ำในฟืนไฟใช้เอาใช้แต่ละมื้อ
เอาเรือนนี่แม่
คือแม่ป้านะ
โดย
โดยบ่ย้านบ่อยู่ใกล้ๆทุ่งนา
ฮะย้านนั่นแหละในใจหนูก็ถ้าผู้ใดมาช่วยก็อยากให้เพิ่นปีนเรือนเอาเข้าหน้าไปพุ่นน่ะนะ อยากให้แบบว่าบางผีเนาะบ่อยากให้เอาทางแบบนี้นะอยากให้เอาปีนหน้าเขาพุ่นน่ะนะ
ย้านอยู่ติ โดย อันนี้สมมุติว่า บัดตั้งแต่มีผู้ใหญ่ผู้หยังเพิ่นจะปลูกเรือนปลูกชานให้ก็ปลูกได้บ่นี่
ฮะ
ปลูกบ่นี่ดินนี่ได้บ่
ได้แล้วก็บ่ว่า
เอาว่าบ่แม่นดิน แม่นดินเจ้าเพิ่นให้ปลูกอยู่บ่
แล้วก็ให้ปลุกก็บ่รู้ว่าเลาเสียเลาสิให้หรือบ่หั้นนะ
อ๋อบ่ว่า อ๋อแต่ว่าให้อยู่เพิ่นให้อยู่
หึ
อ๋อแต่ว่าเพิ่นให้ปลูกอยู่บ่
โดย
อ๋อ โดย เป็นดินป้าเพิ่นพี่น้อง แต่สมมุติว่าเพิ่นมีผู้จะช่วยปลูกเรือนเพิ่นก็แม่น เพิ่นให้อยู่เนาะแต่ว่าโอ้ เห็นแล้วก็ โอ้พี่น้องเอ้ย สิว่าจั่งใด น้ำกินจะไปเอาใช้ซะ
ระวังเด้อนี่บ่แน่นอนได้นะ
บ่แน่นอน
อือบ่แน่นอนนะ
โอ้ย นี่เนาะพี่น้องหม้องนอนแล้วก็นอนอยู่นี่แหละ อันนี้ผักตู่บ่นี่
โดย
ดึงเอาบ่ปิดดึงเอาสิบ่
โดย
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ย อ้อ ยังดีแต่ว่ามันก็ชีวิตยามฝนแล้วนี่เนาะถ้า เจอยามฝนนี่โอ้ย สิว่าจั่งใด หัวบ่เป็นตาอยู่ดอกอันนี้ฮะ หม้องนึ่งข้าวนึ่งน้ำจะอยู่นี่บ่ ตู้ตะไคร้อยู่ลุ่มพุ่นบ่
โดย
บัดยามฝนตกได้แต่เจ้าจู้ใช้
ข้างล่าง
ตู้ตารางเฮือนนี่
โดย
<laughs> พี่น้องไฟเจ้าเอาใช้ใต้เอาหยังเยือง
เนี่ยไฟฉาย
เอาหัวโคมนะ
อืม
เบิ่งหาเบิ่งหาเอามาเบิ่งดู โอ้พี่น้อง นี่บ่เยือง เท่าไรจะชื่อกันเท่าไรนี่
ฮะ 20,000 25,000
โอ้ โดย เอานี่เยืองเนาะ สายก็บ่มี ใช้สายมันไปใช้ สายคล้องอยู่หัวนะ
หายแล้ว
<laughs> เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เอาไว้เนาะ
โดย
ไว้เยือง แล้วมีกันพี่น้องสามคนเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นอ้ายเบิด
แต่เราบ่ได้อยู่นำได้บ่ได้ยุ่งกับไผได้นั่นนะ เพราะว่าเขาออกครอบครัวแล้ว เขาบ่ค่อยยุ่ง
เพิ่นไปอยู่นำลูกนำเมียเพิ่นแล้ว อ้ายกกหั้นเนาะ เพิ่นก็ไปอยู่ไผอยู่มันแล้ว แล้วเราเป็นลูกสาวหล้า
โดย
เคยมีครอบครัวอยู่ แต่เลิกกันแล้วเนาะพี่น้อง
เลิกแล้ว คุมื้อนี้ก็หาเลี้ยงตัวเองได้ หนูก็ได้
เลี้ยง
บ่ค่อยยุ่งกับลาวดอก ป้ากับลุงนะ
ป้าลุงก็บ่ได้ค่อยยุ่งกับเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็
บ่
มีแต่หาเลี้ยงตัวเองเจ้านี่เนาะ
โดย
โดย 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 มีแต่ พี่น้องสิว่าจั่งใด แล้วก็แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่ช่วงนี้นะ
โดย
บัดเบิดข้าวรับจ้างนี่ไปเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังจังว่าแหละ หน่อไม้หน่อมันก็บ่มีขายแล้วบัดนี้เนาะ
แต่เก่าหั้นนะ แต่เก่านะ จะไปหาหยังเนาะ
แต่ก่อนนะบ่ ขายหน่อไม้ หาหน่อไม้ขาย พอได้ซื้อข้าวหั้นแหละ บ่ได้กิน บ่ได้ค่อยกินนำลาวได้ป้าได้ มีแต่ข้อยซื้อ แล้วก็มีแต่อ้ายซิดน่ะมาเอาข้าวให้ แล้วก็อ้ายเอามาจากนาอันนั้นพร้อม
โดย โดย อันบ่าวจิตเพิ่นเคยมาซอยเทื่อหนึ่งบ่
โดย
เพิ่นเอาข้าวมาให้จักอันเท่าใด หลาย
ครึ่งสอบหั้นเด้
ครึ่งสอบ
สอบหนึ่งกับครึ่ง
อ๋อ สอบหนึ่งกับครึ่ง
โดย
สอบครึ่ง โอเค ทางบ่าวจิตเพิ่นก็เคยมาซอยเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเพิ่น ทางเพิ่นบ่ได้รับอันน่ะ อันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้บ่
ฮะ
ทางรับเพิ่นบ่ได้รับเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้บ่
จังว่านี่แหละ ลาวว่า เพิ่นละว่าซอยบ่ได้อิหยัง ลาวซอยหลายคนน่ะนะ ข้อยก็บ่ฮู้กับลาวเนาะ
<laughs> ซอยบ่ได้ โดย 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 โดย
ใจข้อยก็อยากได้เฮือนนั่นแหละ
อยากได้เฮือน ได้ให้มันแข็งแรงกว่านี้บ่
ฮะ โดย
ได้ให้มันดีกว่านี้
โดย
อย่างน้อยก็ฝนบ่รั่วใส่หัวก็ยังไคเนาะ
เออ อันนี้มันรั่วใส่หัวได้นี่นะ
<laughs> รั่วบ่ได้เว้าได้ เวลาฝนตกแฮงเนาะ อยู่ได้บ่นี่ อยู่ เจ้าไปอยู่ไส
ก็นี่แหละ บัดยามฝนตกข้อยก็หลบเข้าพุ้นเนาะ
รั่วโจกๆ แล้วบ่นี่ฮะ เวลาฝนตกนะ มันรั่วได้บ่
ฮะ รั่ว อันนี้ก็รั่ว อ้ายข้อยก็พี้ มานอนพี้ ลิบเข้าพี้ได้อ้ายก็ ถ้ามันมานอนนะ ไอ้มันยังนอนได้ ข้อยก็ ถ้าเวลารั่วนะมันรั่วพู้น เพราะว่ามันตีลงแบบนี้เลยนะ มันรั่ว
อยู่บ่ได้เด้เวลาฝนตกนะ
แม่น
ต้องไปหาลี้อยู่แจพุ้น
ยับนอนอยู่แจพุ้นเด้
เออ โดย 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 เวลาฝนตกมันก็ลำบากเนาะ ผ้าเผ้อบ่เปียกเบิดบ่ ผ้าห่มเปียกบ่
บ่เปียกเด้ ถ้าบางมื้อถ้าว่าเพิ่นเข้ามาแต่นาบ่ทันก็สิตก
ลมแฮงๆ นี่มันควยอยู่บ่เฮือน
ฮะ
เวลาลมแฮงๆ น่ะ ฮะ
ควยอยู่ข้างนอก แต่ข้างในบ่ควยได้
ว่าหญ้าหนี่ทุกสิเพิ่งวะเพิ่งวะแท้ บ่ได้มันบ่
บ่ บ่เพิ่ง
เวลาพายุเข้าอะนะ จงสิบุ้มบุ้มแท้นี่มันห่างๆ แบบนี้เนาะพี่น้อง โอ้ อันนี้ไผจะซื้อมาให้ เจ้าซื้อมาใส่เองบ่
อันนี้เอามาจากเฮือนป้า
หญ้าเด้ซะ เอามาจะใช้หญ้า
หญ้าป้าซื้อมา ป้าอีกคนหนึ่งซื้อมาให้
เพิ่นเอาให้ ซื้อมาให้บ่
โดย
อ๋อ บัดอันนี้เด้ กระสอบผ้าเฮือนนี่เด้ ยังเนี่ยมาใช้
อันนี้บ่ มีแต่ป้าแหละเอามาให้นะ
มีแต่เพิ่นเอาให้เบิดนี่เนาะ
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ย โดย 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 โดย
ในใจก็อยากได้เฮือนแหล้วเนาะ ข้อยก็ได้
อยากได้เฮือน
โดย
อยากได้เฮือน เฮือนอย่างเดียวนี่บ่ โอ้
โดย
ได้เฮือนพอได้อยู่นี่ก็โอเคแล้วเนาะ
โดย
โดย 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 โอ้ แล้วก็พี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าชื่อหยังว่าเมื่อกี้นี่เฮาลืมเลย
ชื่อแดง
ชื่อสาวแดง
โดย
โอ้ สาวแดงอายุ 27 บ่
โดย
โอ้ ส่ำกันกับบ่าวเตียงพี่น้อง อายุ 27 ปี เป็นลูกสาวหล้าเนาะ มีอ้ายสองคน แต่ว่าอ้ายก็คนหนึ่งก็ไปมีเมีย มีครอบมีครัวแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็อยู่อีกกับอ้ายคนหนึ่ง อ้ายคนหนึ่งก็บ่ได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งดอกเนาะ โดย แล้วแต่เพิ่นอยู่ๆ ไปๆ เงินคำติดถุงติดไถ่เจ้าก็มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้สาว
โอ้ย มีอยู่ดอก 2-3 พันก็ได้
2-3 พันกีบนี่
โดย
โอ้ ไปซื้อหยังจุบ 2-3 พันกีบ
<laughs> ซื้อหยัง ซื้อพอซื้อ ขนาดเป็นงัวยังบ่มีเงินซื้อเนาะ
บ่ เจ้าขาดแคลน เจ้าอยากได้หยังจำเป็นใช้ในเฮือนเจ้าเดี๋ยวนี้
ฮะ อยากได้หยัง อยากได้หม้อใหญ่กว่านี้ อยากได้เกลือแป้งนัวแล้วเนาะ
บ่ได้หม้อใหญ่กว่านี้ อยากได้หม้อแกงนี่บ่
โดย
<laughs> อันนี้มันแกงบ่อิ่มบ่ หรือว่าจั่งใด
<laughs> มันทอดบ่ได้
มันทอดบ่ได้ เออ อยากได้หม้อใหญ่กว่านี้ เออ เครื่องครัวก็ยังบ่มีหยังเลยนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ใช้ครกเลยซะ
ครกก็อยู่ข้างล่างบ่ อยู่ไสแหละ บ่มา
ครกตำแจ่วหั่นนะ
โดย ครกก็ เขาเรียกอีหยังว่า มันบ่แม่นครก
เป็นไม้บ่
บ่ บ่
อ๋อ อยู่ไสซะ เจ้าตำแจ่วอยู่ไสล่ะ อยู่ไสคือบ่เห็น โอ้ ระวังเด้อ
นี่เด้ ครกแบบนี้ดอก
โคกหินน่ะ ถ้วยก็มีแค่ด้ำอันนี่
โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอดอยู่ <laughs> โอ้ย อาซะ บ่เว้าหลาย ยายกันห้างแหละ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยสิเอาเงินไว้ให้เจ้า 100,000 เด้อ สาวแดงเด้อ
โดย
ไว้ให้เจ้าซื้ออยู่ซื้อกิน ซื้อหมากเผ็ดแป้งนัว คือเจ้าอยากได้อยากกินหั้นแหละ เจ้าว่าอยากซื้อหมากแป้งนัวปลาแดกอิหยังกะ เจ้าไปซื้อเอาในบ้านนี่มีอยู่แล้ววะ
โดย
มีขายอยู่แล้ววะ เอา เงินผู้ใหญ่ใจดี อันพ่อตุ้ยกับแม่นางอยู่ต่างประเทศเพิ่นฝากไว้ให้ ฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่ ฝากขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่ โดย
ที่พ่อใหญ่ใจดีที่มาช่วยเหลือข้อยเนาะ ก็บ่มีส่ำที่เห็นนี่แหละ เป็นแต่ก็อยากได้เฮือนแหล้วเนาะ ข้อยก็ได้ เฮือนก็หลังน้อยๆ นี่แหละ ส่ำสิเห็นนะ ไผสิว่าทุกข์ก็ยอมแล้วเนาะ
ก็ทุกข์อีหลีเนาะ
ก็ยังหากินเองได้อยู่ พอได้อยู่เนาะ ยังอายุยังน้อยเนาะ ในใจก็อยากได้เฮือนแหละ ฝากบอกเพิ่นแหน่เด้อ
อยากได้เฮือนนี่สำคัญ
โดย
โอ้ เอา โอเคซั้น สู้ๆ เด้อ ซั้นเด้อ สาวแดงเด้อ เดี๋ยวบ่าวเตียงขอตัวเมือก่อนบัดนี้ โดย เอา โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็ <laughs> ให้ภาพมันบรรยายเอาก็แล้วกันเนาะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด โอ้ย นี่แหละพี่น้อง อยู่ในนี่แหละ เสามันก็บ่มีความมั่นคงเลยนี่เนาะ อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวบ่าวเตียงออกถ่ายไกลๆ ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ในเดิ่นป้าเพิ่น เฮือนป้าเพิ่นน่าจะอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่เป็นหลังหญ้าเก่าๆ แต่หึงเลยพี่น้อง ก็ค่อนข้างที่จะขัดสนที่สุดนั่นแหละ บ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็คล้ายๆ ว่าเป็น เคยมีครอบครัวครั้งหนึ่งมีผัว แต่ว่าเลิกลากันแล้ว แล้วก็อ้ายเพิ่นก็มีครอบมีครัวแล้ว แต่ว่าเลิกกัน อันนั้นก็มาอยู่ อ้ายเพิ่นมาอยู่นำกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ลาวก็มา ส่วนหลายก็อ้ายเพิ่นบ่ได้อยู่เนาะ ไปหาอยู่หากินเด้อไป แล้วก็ค่ำใส่ก็นอนหั่นไปเลยนะพี่น้อง ลาวก็อยู่นี่แหละ ส่วนที่หลักๆ คนเดียวลาวเนาะ สาวแดงเพิ่นก็ ลาวก็บอกว่าที่สำคัญนะ ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วย อยากชดอยากช่วย เพิ่นก็ ลาวขอแต่เฮือนเนาะ ขอแต่เฮือนให้มันมั่นคงกว่านี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ให้มันแบบว่า แบบเป็นสังกะสีหรือว่าแน่นหนา ถ้าฝนบ่รั่วจะหัวนะพี่น้อง เว้าแบบภาษาง่ายๆ ก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่มันแบบ <laughs> สิว่าจั่งใด มันก็สำหรับคอกแบ้เขานี่เนาะ เฮาสิเว้าแล้วก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันผาไม้กระตาดกระเติดกะ นี่เนาะพี่น้อง มันแบบสุดๆ อีหลี คือเว้าหั่นแหละ เป็นตาย้านมันหักพี่น้อง เหยียบไปก็ได้ โอ้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงสิขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเตียงโดยตลอดมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไปแล้วพี่น้องทุกคน บ๊ายบายเด้อ